วันนี้ พามาชม การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์กันบ้างครับ ตรงนี้เป็นถ้ำ วัดเทพเจริญหรือวัดถ้ำรับล่อนะครับ อยู่ตำบลรับล่อ อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับ ดูลักษณะ ของพระพุทธรูปนะครับ จะมี ลักษณะ การทรงเครื่อง ต่างจาก ที่อื่นนะครับ ดูนะครับ ศิลปะ ของที่นี่มีความเป็น เอกลักษณ์นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกับวัดอื่นนะครับ ดูพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็ ตรงนี้มี มีเรื่องเล่า กันแบบ นานแล้วนะครับ ชาวบ้านที่นี่จะเรียกว่า ถ้ำไอเตนะครับ แล้วก็ เป็นที่ จำขังของ ของคนคนหนึ่งนะครับ ที่ถูกขังไว้ในถ้ำนะครับ ก็เลยเรียก ตามชื่อ ของคนที่ถูก จำขังเอาไว้นะครับ เข้ามาในนี้บรรยากาศ เย็นมากครับ